แอฟทักษอร จัดพิธีรดน้ำศพคุณพ่อ หนุ่มคนดังเคียงข้างและสงกรานต์ก็มา ถือว่าเป็นข่าวสุดเศร้าหลังนางเอกและพิธีกรสาวหน้าหวานแอฟทักษอร ภักสุขเจริญ สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักสุขเจริญไปอย่างไม่มีวันกลับ หลังรักษาอาการป่วยจากโรคมะเร็งมานานหลายปี สร้างความเศร้าเสียใจให้กับคนในครอบครัวอย่างมาก ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา แอฟทักษอรและครอบครัว ได้จัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมคุณพ่ออนุสรณ์ ณ ศาลา ยี่สิบสาม วัดธาตุทอง โดยภายในงานมีผู้ร่วมไว้อาลัยและแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก รวมทั้งมีพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์สันติธรกุล มาร่วมแสดงความเสียใจและคอยดูแลแขกในงานด้วย รวมไปถึงสงกรานต์เตชะณรงค์พ่อของน้องปีใหม่ ลูกสาวคนเดียวของแอฟก็มาร่วมงาน อีกทั้งยังมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์จากพรรคไทยสร้างไทยมาร่วมแสดงความเสียใจ ด้านทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็ส่งพวงหรีดแสดงความเสียใจเช่นกัน